สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Honda City ปี สองพันแปด นะครับ ลูกค้ามีดอกกุญแจอยู่แล้วนะครับ แต่ค่อนข้างสึกนะครับ เสียหายนะครับ เหมือนใช้งานมาหลายปีนะครับ อาการที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจเข้าไปที่สวิตช์ก็เสียบยากนะครับ กุญแจก็ไขไม่ได้นะครับ ไขแล้วไม่ขยับเลยแข็งเลยนะครับ เป็นอาการประจำของรถ Honda นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการรื้อออกมาซ่อมแก้ไขใหม่ แล้วก็มาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากถอดไส้กุญแจสวิตช์สตาร์ทนะครับ ออกมาเปลี่ยนอะไหล่นะครับ เปลี่ยนอะไหล่ที่แตกหักเสียหายนะครับ ที่ทำให้กุญแจไขไม่ได้นะครับ ทำให้ใหม่หมดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดอกกุญแจที่เคยใช้อยู่ประจำนะครับ ก็ค่อนข้างสึกนะครับ ก็ต้องเลิกใช้ไปนะครับ ทางร้านกุญแจไทยนะครับ ได้ทำกุญแจดอกใหม่นะครับ แก้อาการสึกนะครับ ใช้ก้านกุญแจก้านใหม่ทุกอย่างใช้ใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ แล้วทดสอบสตาร์ท ครับ ทดสอบไขสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกกุญแจก็ทำขึ้นมาใหม่หมดนะครับ ใช้ดอกใหม่นะครับ แก้อาการสึกให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Honda แล้วมีอาการแบบในคลิปนะครับ เสียบกุญแจแล้วไขสตาร์ทไม่ได้นะครับ เสียบเข้ายากออกยากนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ